สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันพระค่ะ เราก็มาทำบุญกันเช่นเคยนะคะ ทุกวันพระนะคะ หลังจากที่ออกพรรษามาค่ะ เราก็ยังมาทำบุญเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าจะมีทางพ่อแม่พี่น้องนะคะกัลยาณมิตรนะคะ หลายๆคนก็ยังต้องการดอกบัวไว้มากราบไหว้บูชาพระหรือว่าทำบุญกันนะคะ วันนี้ก็หลังจากที่ ออกพรรษาหรือว่า ตักบาตรเทโวหรือว่าเทศมหาชาติกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คนที่มาทำบุญหรือว่านุ่งขาวห่มขาวก็ออกพรรษากันก็คนทำบุญก็จะมาค่อนข้างน้อยนะคะ ช่วงนี้ หลังจากทำบุญเรียบร้อยแล้วรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากราบไหว้นมัสการองค์หลวงพ่อโต ซึ่งอยู่ในวิหารองค์หลวงพ่อโตที่วัดสว่างอารมณ์นะคะ แสนตอ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ บ้านเรานี่เอง ซึ่งองค์หลวงพ่อโตก็จะเป็น พระพุทธรูปนะคะ ปาง สมาธินะคะ องค์ใหญ่เลยนะคะ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ที่วิหารองค์หลวงพ่อโตที่วัดสว่างอารมณ์ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นบ้านใกล้บ้านไกลก็แล้วแต่นะคะ มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงพ่อโต ของวัดสว่างอารมณ์ก็จะมากราบไหว้ หรือว่าใครที่มีการบอกอะไรไว้หรือว่าบนอะไรไว้นะคะ ถ้าสมหวังแล้วเขาก็จะมาแก้บนนะคะ มากราบไหว้ มาถวายสิ่งนั้นๆนะคะ ที่ได้บอกองค์หลวงพ่อโตไป ซึ่งองค์หลวงพ่อโตก็จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเรา ซึ่งมีผู้คนให้ความนิยมแล้วก็ศรัทธาเลื่อมใสเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีผู้คนหรือว่าญาติโยมก็มากราบไหว้กันเป็นประจำนะคะ หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวกลับบ้านกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ หน้าวิหารองค์หลวงพ่อโตนะคะ ร่มรื่นค่ะ มีดอกไม้ แล้วก็มีต้นไม้นะคะ ให้ความสดชื่นนะคะ วันนี้แดดก็ไม่ค่อยมีนะคะ ก็นำบรรยากาศมาให้ชมค่ะ